ดีค่ะนักเรียนชั้นม สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ หรือว่าหน่วยที่สามบรรจุภัณฑ์สร้างสรรค์ได้นี้นะคะ ในส่วนของ YouTube นี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นบทบาทหน้าที่ของบรรจุภัณฑ์ ประเภทของบรรจุภัณฑ์ แล้วก็การเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ค่ะ ส่วนในเรื่องของการประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์ แล้วก็การออกแบบบรรจุภัณฑ์เนี่ย เราจะเรียนในเนื้อหาออนไลน์กันในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้เราจะมาเริ่มเรียนในเรื่องของ หน้าที่ของบรรจุภัณฑ์นะคะ ว่ามันมีบทบาทยังไงนะคะ คำว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยเรา ก็หมายถึงสิ่งที่ห่อหุ้มสิ่งของต่างๆนะคะ ของที่อยู่ภายในเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เราจะนำไป สู่ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคนะคะ เราจะต้องรักษาให้มันมีความปลอดภัย ขนส่งง่าย บางอย่างเนี่ยช่วยให้เกิดประโยชน์ในทางการค้าได้ด้วยนะคะ ยังไงบ้างมาดูอันแรกอันที่หนึ่งก็คือ หน้าที่ของมันคือป้องกันและรักษาคุณภาพของสินค้าค่ะ บรรจุภัณฑ์บางอย่างเนี่ยมันช่วยป้องกันการปนเปื้อน การแตกหัก หรือว่าความชื้นความร้อนแสงแดด แล้วก็รักษาคุณภาพของสินค้าไว้ได้นะคะ อย่าง คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เนี่ยมัน เป็นอันตรายได้ถ้าเรา ขนส่งไม่ดีเนาะ เขาก็เอาใส่กล่องเนี่ยค่ะ ช่วยป้องกันความเสียหายนะคะ อย่างที่สองคือเป็นตัวบ่งชี้สินค้าค่ะ การบ่งชี้สินค้าเนี่ย จะเป็น ลักษณะคล้ายๆกับกล่องนมหนึ่งกล่องหรือว่า พวกผักอะไรเงี้ย มันก็จะมียี่ห้อหรือว่าตราสินค้าติดอยู่ มันก็จะแสดงเครื่องหมายการค้านะคะ แสดงผู้ผลิตสถานที่ผลิตนะคะ อย่างในรูปนี้เนาะ มันก็จะเป็นสัญลักษณ์ ของสินค้าที่เป็นผักนะคะ แล้วก็จะมีอาจจะบอก ตัวแทนจำหน่ายหรือว่า ราคาขาย หรือว่าบอกถ้าเป็นกล่องนมก็จะบอกส่วนผสม แล้วก็วันหมดอายุด้วยใช่ไหมบอกอย.อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเรียกว่าเป็นตัวบ่งชี้สินค้าและก็ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่สามนะคะก็คือช่วยลดการขาดดุลการค้ากับต่างประเทศ กรณีที่เราส่งสินค้าออกไปขายยังต่างประเทศนะคะ ก็คือ สินค้าที่นำส่งไปขายเนี่ยจะต้องมีการขนส่งอาจจะเป็นทางเรือทางเครื่องบินนะคะ เราต้องใช้บรรจุภัณฑ์เนี่ยช่วยในการรักษาคุณภาพสินค้าไม่ให้มันเกิดความเสียหายหรือว่าเน่าเสียก่อนที่จะถึงมือของผู้บริโภคนะคะ ถ้าเรามีบรรจุภัณฑ์ที่ดีก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งได้ด้วยค่ะ บางอย่างเนี่ยอาจจะแพ็คสินค้าได้จำนวนมากขึ้น ก็สามารถส่งไปได้ปริมาณมากขึ้น ทำให้เราไม่ขาดดุลทางการค้านะคะ อันต่อมาคือหน้าที่ของบรรจุภัณฑ์ค่ะ หน้าที่ของบรรจุภัณฑ์เนี่ยแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ คือหน้าที่ทางด้านเทคนิคกับหน้าที่ทางการตลาดค่ะ ด้านเทคนิคก็คือจะเป็นการ บรรจุการป้องกันคุ้มครองรักษาคุณภาพของสินค้าหรือว่าการขนส่งค่ะ เป็นเชิงเทคนิคเนาะ ส่วนด้านการตลาดเนี่ยค่ะ หน้าที่ของมันก็คือช่วยส่งเสริมการขายแล้วก็แสดงข้อมูลราคาขาย ช่วยเพิ่มปริมาณความต้องการสินค้าบางอย่างเนี่ย มีบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามแล้วก็เลือกซื้อใช่ไหม อาจจะมีหน้าลิซ่าแบ็คพิงค์ติดอยู่อย่างขวดกระป๋องโค้กเนี่ย เราก็อยากจะซื้อมากขึ้น มันเป็น หน้าที่ของบรรจุภัณฑ์ด้านการตลาดอะค่ะ คราวนี้มาดูด้านเทคนิคอันแรกก่อนนะคะ อย่างแรกเลยคือ บรรจุภัณฑ์เนี่ยช่วยบอกว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่นะคะ ก็จะชั่งตวงวัดมาเลยว่า มี สิบ ชิ้น ยี่สิบ ชิ้น หรือปริมาณ สองร้อยห้าสิบ หกร้อย มิลลิลิตร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่สองคือช่วยคุ้มครองป้องกันไม่ให้มันแตกหักเสียหายนะคะ อย่างที่สามก็คือรักษาคุณภาพนะคะ มันป้องกันอากาศได้ ป้องกันแสงแดด ป้องกันความชื้นได้ มันก็จะทำให้คงคุณภาพของ
ด้านต่อมานะคะก็คือหน้าที่ด้านการขนส่งนะคะ หรือบรรจุภัณฑ์เป็นบรรจุภัณฑ์ขั้นนอกสุด หรือว่า outer package นะคะ เป็น หน้าที่ในการ รวม ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดให้ ให้กรุ๊ปรวมกันเป็นขนาดใหญ่ๆ แล้วก็จะได้ขนส่งไปได้ง่ายๆนะคะ ป้องกันสินค้า ไม่ให้เกิดความเสียหาย ได้อย่างดีเลยเนาะ แล้วก็มีประสิทธิภาพและสะดวกรวดเร็วในการขนส่งนะคะ ครูก็จะให้ดูตัวอย่างนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือออกแบบมาเพื่อการขนส่ง นะคะ หรือว่า ลังไข่แบบนี้เนาะ ไข่มันจะเป็นลูกๆนะ พอใส่อย่างนี้ก็คือขนส่งได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าที่เราเคยเห็นก็คือถุงช้อปปิ้งนะคะ บรรจุภัณฑ์ ที่ทำจาก แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือที่เป็นกล่อง แบบแข็งนะคะ เราเรียกว่า folding carton นะคะ หรือว่ากล่องกระดาษแข็งแบบพับ เราจะใช้บ่อยๆมากๆเลย เราจะเห็นว่า เขาจะเอาสินค้าใส่กล่องรวมกันหลายๆอัน เราเรียกว่าเป็นลังเนาะ แล้วก็ ขนส่งไปขายนะคะ อันนี้จะมีต้นทุนต่ำนะคะ เพราะว่า มันมีกรรมวิธีและวัสดุในการผลิตที่เป็นกล่องกระดาษแบบตายตัวนะคะ คือเป็นกล่องสี่เหลี่ยมมุมฉาก เนาะ นะคะ ส่วน อีกที่ส่วนในรูปนี้นะคะ ก็คือจะเป็นถุงหรือว่าซองนะคะ คือนิยมใช้กระดาษคราฟ ซึ่งกระดาษแบบนี้มันแข็งแรงแล้วก็เนื้อกระดาษมีความเหนียวมากกว่ากระดาษชนิดอื่นๆ เพราะ เพราะว่ามันขึ้นรูปมานะคะ ส่วนกระดาษกล่องกระดาษที่เป็นลังเนี่ย เราทำมาจากกระดาษลูกฟูกเอามาซ้อนๆๆกันหลายๆชั้น มันก็เลยจะแข็งแรงแล้วก็หนานะคะ ก็คือการวางจำหน่ายค่ะ เป็นการนำบรรจุภัณฑ์เนี่ยมาใส่สินค้าของเราแล้วก็นำไปจัดจำหน่าย ซึ่งลักษณะของบรรจุภัณฑ์แบบนี้เนี่ยจะมีความสวยงามดึงดูดให้ลูกค้าสนใจนะคะ หรือว่าช่วยรักษาสินค้าไม่ให้เสียหาย คือถ้าพลิกกลับแนวนอนแนวตั้งมันก็จะไม่เกิดความเสียหายอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พวกบรรจุภัณฑ์เครื่องสำอางเงี้ยค่ะ เป็นรูปแบบกล่องมีหลายๆชิ้นในกล่องเดียวกัน มันก็จะช่วยดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นเนาะ หน้าที่สุดท้ายก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ เป็นบรรจุภัณฑ์ที่เน้นเรื่องการรักษาธรรมชาติ ก็จะใช้วัสดุที่ย่อยสลายง่าย อย่างชานอ้อยที่เราเคยได้ยินกันนะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ จะพันจากชานอ้อยหรือว่าบรรจุภัณฑ์จากชานอ้อยเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่เรานำชานอ้อยที่เหลือจากโรงงานน้ำตาลนะคะ มาเป็นเยื่อกระดาษ แล้วก็มันสามารถย่อยสลายได้ง่ายตามธรรมชาติแค่เอาไปฝังดินเนาะ มันก็จะย่อยสลายไปได้เองนะคะ เขาก็จะเอามาใช้ในการทำกล่องใส่อาหาร ทำกระดาษนะคะ ที่รักษาสายตา แล้วก็ทำแก้วน้ำนะคะ อันนี้คือบรรจุภัณฑ์ที่มีหน้าที่ในการรักษาธรรมชาตินะคะ
นะคะ คือหน้าที่ทางการ
การตลาดค่ะ อย่างแรกเลยคือบรรจุภัณฑ์เนี่ยถ้าเราออกแบบสวยงามเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมการขายหรือว่าเป็นสื่อโฆษณาของเราได้ ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์อย่างเงี้ยนะคะ ในเทศกาลอย่างปีใหม่หรือว่าเทศกาลสำคัญต่างๆ สงกรานต์อะไรเงี้ย เขาก็จะนำกระเช้าแบรนด์ไปมอบให้กับผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นตัวที่ช่วยในการส่งเสริมการขายให้กับแบรนด์ไปด้วย หรือว่าบรรจุเป็นของแถมไปกับตัวสินค้า โดยที่มีรูปดาราอะไรอย่างเงี้ยติดกับบรรจุภัณฑ์ไปก็จะช่วยให้คนเนี่ยนิยมอยากจะซื้อตัวสินค้ามากขึ้นนะคะ อย่างที่สองก็คือช่วยแสดงข้อมูลเกี่ยวกับสินค้านะคะ คือบนตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยจะแสดงฉลากข้อมูลส่วนประกอบวันที่ผลิตวันหมดอายุอย่างกล่องของตัวกล่องนมกล่องต่างๆเนี่ยก็จะมีการแสดงข้อมูลขึ้นมานะคะ การตั้งราคานะคะ บรรจุภัณฑ์เนี่ยก็จะกำหนดราคา ได้สูงขึ้นถ้าเราตั้ง คือถ้าเราบรรจุภัณฑ์สวยก็จะสามารถตั้งราคาที่สูงขึ้นได้นะคะ เป็นการ ยกยกระดับตัวสินค้าเนาะ อย่างที่สี่ก็คือสร้างความนิยมในสินค้าค่ะ คือสินค้าบางชนิดเนี่ย ถ้าเราเอาตราสินค้ามาติดบนบรรจุภัณฑ์หรือว่าเครื่องหมายการค้า ที่อย่างเช่น ไนกี้ หรือว่าสินค้าที่มันเป็นสินค้าหรูหราค่ะ เขาก็จะทำให้ผู้บริโภคอะอยากซื้ออยากได้ คือเป็นความภักดีในสินค้านะคะ เขาก็ ให้ความสนใจกับบรรจุภัณฑ์มากกว่านะคะ อย่างที่ห้าก็คือเพิ่มปริมาณการขายค่ะ ถ้าเราซื้อเป็นยกลังยกห่อเนี่ยราคาถูกลง ก็จะช่วยเพิ่มปริมาณการขายได้นะคะ อย่างที่หกก็คือการให้ความถูกต้องรวดเร็ว โดยที่เราเอาบาร์โค้ดใส่บนบรรจุภัณฑ์เลย ก็อำนวยความสะดวกในการชำระสินค้านะคะ แล้วก็สุดท้ายคือ บนตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยถ้าติดพวกฉลากเขียว ส่งเสริมการท่องเที่ยว โอท็อป อะไรเป็นสินค้าไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยสนับสนุนให้คนเนี่ยซื้อสินค้าจากตัวฉลากบนบนบรรจุภัณฑ์นะคะ อันนี้คือหน้าที่ด้านการตลาดมีทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ต่อมานะคะ ก็คือประเภทของบรรจุภัณฑ์ค่ะ บรรจุภัณฑ์เนี่ยสามารถแยกประเภทได้ตามหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะ ซึ่งในนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม หลักเกณฑ์ด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยคือบรรจุภัณฑ์เนี่ยจำแนกตามวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ค่ะ อย่างที่สองคือจำแนกตามวิธีการบรรจุ แล้วก็อย่างที่สามคือจำแนกตามระดับของการจัดจำหน่าย เรามาดูอันแรกก่อนนะคะ ก็คือ บรรจุภัณฑ์จำแนกตามวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ประโยชน์นะคะ อย่างแรกเลยก็คือบรรจุภัณฑ์เพื่อปกป้องสินค้านะคะ คือออกแบบมาต้องมีความแข็งแรง ทนต่อความชื้น ป้องกันการลักขโมยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นมันฝรั่งทอดกรอบเนี่ยจะต้องมีบรรจุภัณฑ์ที่รักษา ไม่ให้ลมหรืออากาศเข้าไปได้ มันก็จะกรอบไปจนถึงมือผู้บริโภคนั่นเองนะคะ อย่างที่สองคือบรรจุภัณฑ์เนี่ยจะช่วยส่งเสริมผลิตภัณฑ์ที่บรรจุอยู่ภายใน คือดูแล้วสะดุดตา มีสีสันสวยงามเหมือนในรูปนี้นะคะ ก็จะช่วยดึงดูดให้ลูกค้าอยากซื้อมากขึ้น นะคะ หรือว่าถ้าเป็นช็อกโกแลตของเด็กก็คือออกแบบให้มันดูน่ารักสดใสอะ เด็กก็อยากจะซื้อเวลาเข้าไปในเซเว่นเด็กก็จะอยากจะหยิบอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่สามก็คือบรรจุภัณฑ์เนี่ยส่งเสริมผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ อย่างเช่นการบรรจุ ภัณฑ์ที่ ช่วยให้ผลิตภัณฑ์ พลาสติก พวกนี้เนี่ย มันป้องกันความชื้นได้ด้วยนะคะ อย่างที่สี่ก็คือบรรจุภัณฑ์เนี่ยเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์นะคะ บรรจุภัณฑ์เนี่ยจะทำด้วยชิ้นส่วน ของผลิตภัณฑ์เลยนะคะ อย่างเช่นกล่องพลาสติกที่บรรจุเนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวแต่สามารถถอดออกเป็นชิ้นๆเพื่อสะดวกในการขนส่งได้นะคะ อย่างที่ห้าก็คือบรรจุภัณฑ์ที่ให้ความสะดวกต่อพ่อค้าคนกลางนะคะ ที่เขาจะขนส่งไปจัดจำหน่ายให้เรานะคะ อย่างเช่นเขาก็จะมีบรรจุภัณฑ์กล่องขนาด ขนาดกลางขนาดใหญ่เรียงซ้อนกัน นะคะ คือเอาเอากล่องขนาดเล็กใส่เข้าไปในบรรจุภัณฑ์ขนาดใหญ่นะคะ อย่างที่หกก็คือบรรจุภัณฑ์ที่ช่วยป้องกันการลักทรัพย์ เราจะเห็นว่า เราอาจจะใส่ในกล่องไม้หรือกล่องโลหะ เพราะว่าเอาขนส่งไปในตู้คอนเทนเนอร์ก็จะต้อง ป้องกันไม่ให้งัดแงะได้นะคะ อย่างที่เจ็ดก็คือบรรจุภัณฑ์เนี่ยช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดวางนะ เพราะว่าการขนส่งเนี่ยจะต้องเสียเงินเยอะเนาะ ก็เลยจะต้อง จัดวางแบบประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็อย่างที่แปดก็คือบรรจุภัณฑ์เนี่ยช่วยป้องกันอันตรายแก่เด็กได้นะคะ คือควรมีความแน่นหนา มีฉลากระบุข้อความเลยว่า ห้ามกิน ห้ามนำเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือบรรจุภัณฑ์ช่วยลดต้นทุนในการจัดจำหน่าย คือ ต้องออกแบบให้มีราคาถูกสะดวกประหยัดต่อการจัดส่งหรือจัดจำหน่ายนะคะ อันนี้คือจำแนกตามวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ
ต่อมานะคะ บรรจุภัณฑ์ที่จำแนกตามวิธีการบรรจุค่ะ มีทั้งหมดสามวิธีนะคะ ก็คือบรรจุภัณฑ์ขั้นแรกค่ะ บรรจุภัณฑ์ขั้นแรกเนี่ยจะมีลักษณะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่สัมผัสกับผลิตภัณฑ์โดยตรง อย่างเช่น ขวดครีม ขวดโค้ก กล่องนมอะไรเงี้ยค่ะ เป็นการหุ้ม บรรจุภัณฑ์ ขั้นแรกนะคะ ขั้นที่สองก็คือเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ห่อหุ้มบรรจุภัณฑ์ขั้นแรกอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างเช่นขวดน้ำหอมเนี่ยบรรจุภัณฑ์ ขั้นแรกก็คือขวดน้ำหอมใช่ไหมคะ แล้วก็ขั้นที่สองก็จะเป็นกล่องที่บรรจุน้ำหอมอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์เพื่อการขนส่งก็คือเราเอา พวก ที่เป็นกล่องใส่น้ำหอมเนี่ยใส่ลงไปในลังหรือเป็นกล่องนะคะ ออกแบบมาเพื่อใช้ในการขนส่งสินค้านะคะ นี่คือ บรรจุภัณฑ์ที่จำแนกตามวิธีการบรรจุนะคะ บรรจุภัณฑ์ที่จำแนกตามระดับของการจัดจำหน่ายนะคะ คืออย่างแรกเลย บรรจุภัณฑ์ที่ ลูกค้าจะซื้อไปบริโภคโดยตรงนะคะ จำจำหน่ายไปขายไปให้ผู้บริโภคไป ไปใช้โดยตรง เช่นขวดกะปิขวดน้ำปลาอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือจะมีทั้งเป็นบรรจุภัณฑ์หลัก แล้วก็เป็นบรรจุภัณฑ์รองก็ได้นะคะ บรรจุภัณฑ์หลักอย่างที่บอกไปแล้วคือมันจะเป็นพลาสติกเป็นแก้วเป็นโลหะอะไรก็ได้ที่มันสัมผัสกับสินค้าโดยตรง ขวดกะปิขวดน้ำปลานะคะ หรือว่าเป็นบรรจุภัณฑ์รองก็ได้คือ มีตัวหุ้มเพื่อมันกันกระแทก กับตัวผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์หลักได้
นะคะ ช่วยป้องกัน การแตกหักหรือว่าสะดวกในการขนส่ง สะดวกในการเก็บรักษาหรือว่าดึงดูดผู้บริโภค นะคะ คืออาจจะมีบับเบิ้ลห่อตัวผลิตภัณฑ์หลักอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างที่สองก็คือบรรจุภัณฑ์ จำหน่ายเพื่อเอาไปขายปลีกนะคะ เราอาจจะออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้มันโชว์แล้วมันดูสวยงามนะคะ เป็นกล่องรูปฟูก เป็นกล่อง รับโทรทัศน์ คือบรรจุภัณฑ์ อยู่ในระดับเพื่อการขายปลีกเนาะ อย่างที่สามก็คือ บรรจุภัณฑ์อุตสาหกรรมค่ะ คือออกแบบมาเพื่อ ใช้ใน การขนส่งที่สะดวกนะคะ คือรวบรวมเป็นสินค้าหน่วยใหญ่ นะคะ นี่คือการจำแนกบรรจุภัณฑ์จะมีทั้งหมด สาม ระดับนะคะ การที่เราจะเลือกใช้บรรจุภัณฑ์อะไรในการบรรจุสินค้าเนี่ย เราต้องคำนึงอย่างแรกเลยคือ ช่วยในการรักษาคุณภาพและรสชาติ รักษาอายุของสินค้า ทำให้มันดูสะอาด ทำให้ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะ คือจะต้องมีเป็น บรรจุภัณฑ์ที่ทำจากวัสดุ ที่มันเหมาะสมกับตัวสินค้านะคะ ช่วยในการเก็บรักษา ช่วยในการขนส่ง ช่วยในการกระจายสินค้า ช่วยดึงดูดลูกค้าในการจัดจำหน่ายนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นอาหาร อาหารเนี่ยควรเลือกบรรจุภัณฑ์ที่ช่วยไม่ให้สินค้าเสียรูปแตกหักอากาศเข้า อย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้คือมันฝรั่งใช่ไหม ก็ต้องออกแบบให้มันอยู่ในกล่อง หรือว่าในถุงซีลที่มันแน่นหนา นะคะ อย่างที่สอง ยาควรเลือกบรรจุที่มันช่วยกันแดด เพราะว่ายาถ้าโดนแดดหรือคุณโดนความชื้นมันจะเสื่อมคุณภาพ อย่างเช่นยาบางชนิดก็จะบรรจุในขวดทึบแสงวิตามินซีอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าโดนแสงแดดเนี่ยมันก็จะเสื่อมคุณภาพลงไปได้นะคะ ผลไม้ก็ควรเลือกบรรจุภัณฑ์ที่เก็บผลไม้ได้นานนะคะ ไม่เน่าเสีย นะคะ แล้วก็เป็นสื่อทางการตลาดการขายช่วยส่งเสริมความน่าเชื่อถือหรือว่าเพิ่มยอดขายให้กับสินค้าได้นะคะ แล้วก็ออกแบบกราฟิกให้สวยงามนะคะ ขายกล่องนี้เนาะ แพ็คมา ใส่ตัวมังคุดทำให้มันดูน่าซื้อมากขึ้นนะคะ บนตัวกล่องก็อาจจะ ใช้ในการติดโลโก้ติดบาร์โค้ดที่ช่วยในการจัดซื้อเนาะ แล้วบางอย่างก็มี ตราโอท็อปอะไรเงี้ยก็ช่วยส่งเสริมการขายได้นะคะ นี่คือแนวทางในการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์นะคะ มาถึงคำถามท้ายบทใน ชั่วโมงนี้นะคะครูอยากให้เราเนี่ยลองอภิปรายประเภทของบรรจุภัณฑ์ดูค่ะว่า เลือกมาสักอันนึง นะคะ เลือกมาสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ แล้วนักเรียนวิเคราะห์ซิว่า หน้าที่และวัตถุประสงค์ของบรรจุภัณฑ์เนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ เลือกมาสักอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปตอบ ใน Google Classroom ให้ครูนะคะ ทุกคน งานวันนี้ สวัสดีค่ะ